ดูแลเรื่องของการศึกษาของกลุ่มเด็กและเยาวชนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่กำลังจะเปิดเทอมกันแบบนี้คุณวิภาพรคะโจทย์สำคัญคือจะทำยังไงให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึงรวมไปถึงอาจจะต้องมีการเรียนทางเลือกในช่วงโควิด
ยังไง อืม
-19 ด้วย
พูดก็พูดพอโควิดมาเนี่ยคนพอพูดถึงปัญหาเรื่องการเรียนทำไงคะเรียนออนไลน์
อ่า อืม
โจทย์คือเรียนออนไลน์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเปิดเทอมรอบนี้ตั้งแต่
ครับ
14 มิถุนายนโจทย์การศึกษาไทยต้องปรับกันทั้งหมดออนไลน์เป็นรูปแบบค่ะแต่ว่าจริงๆในรายละเอียดเรียนอย่างไรให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางมีห้องเรียนทางเลือกด้วยนะให้
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอบโจทย์เขาตอบโจทย์อาชีพซึ่งตรงนี้จะทำให้น้องๆรอดจากเชื้อโควิด -19 นะคะแล้วก็รอดจากเศรษฐกิจที่ติดเชื้อด้วยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะพอพูดถึงเรื่องการศึกษาเศรษฐกิจไทยปัญหาครอบครัวทุกอย่างมันแยกกันไม่ออกนะคะดังนั้นวันนี้เราลองดูตัวอย่างของห้องเรียนทางเลือกที่จะทำให้เด็กๆในแต่ละพื้นที่รอดไปได้ในสถานการณ์นี้นะคะตัวอย่างหนึ่งจากภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมเป็นโมเดลการเอาทรัพยากรของชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กๆและพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นโมเดลจากโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนวัดประสิทธารามอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะที่เห็นภาพขึ้นอยู่นี้บอกจากใจจากใจหมายถึงลูกจากใบจากและต้นจากค่ะที่นี่เขามีต้นทุนเป็นเรื่องป่าจากนะคะก็เลยกลายเป็นห้องเรียนป่าจาก มีคุณครูอาสาคุณครูภูมิปัญญาในท้องถิ่นไปแนะนำน้องๆให้สร้างสินค้าของโรงเรียนและชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมเสื้อสวยๆก็มีผ้าด้วยกระเป๋าด้วยนะคะคุณผู้ชมมีซองใส่แว่นตารวมไปถึงหน้ากากอนามัยเหล่านี้เป็นสินค้าที่น้องๆผลิตและจำหน่ายด้านหนึ่งก็สามารถช่วยจุนเจือครอบครัวได้ด้วยค่ะ ทุกขั้นตอนต้องบอกว่าเป็นเงินเป็นทองกันทั้งหมดเลยนะคะลองชมภาพกันหน่อยค่ะ เรียนรู้ได้ด้วยเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะมีค่าตอบแทนสำหรับเด็กๆที่นั่นค่ะอย่างเช่นถ้าน้องๆไปก่อไฟต้มลูกจากเนี่ยคุณผู้ชมครั้งหนึ่งได้20 บาทนะคะแหมดิฉันได้20 บาทได้ค่าขนมก็ดีใจถ้าไปมัดผ้าชิ้นหนึ่ง3 บาทค่ะ ซักผ้าชิ้นหนึ่ง 4-5 บาทนำผ้ามารีดชิ้นหนึ่ง3 บาทนะคะส่วนใครที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์ตัวแทนการขายอันนี้ได้ค่าคอมเยอะหน่อย100 บาทต่อ1ครั้ง หน้าที่เหล่านี้เป็นหน้าที่ที่น้องๆสมัครใจชอบตรงไหนไปทำตรงนั้นแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเป็นค่าขนมด้วยนะคะทีนี้หากมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะๆทางโรงเรียนก็จะไปอาศัยต้นทุนแรงงานในชุมชนซึ่งหลายคนตอนนี้ก็ตกงานด้วยเนี่ยนะคะ พอขายของได้แล้วหักต้นทุนกันแล้วเงินส่วนที่เหลือเอาไปพัฒนาโรงเรียนกันต่อในส่วนต่างๆด้วยค่ะดูบริบทของพื้นที่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมผ่านทางภาพ Google Map นะคะโรงเรียนวัดประสิทธารามอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเส้นทางตรงนี้มีทั้งถนนแล้วก็เส้นทางน้ำลำคลองด้วยนะคะและที่สำคัญพื้นที่การเกษตรที่เห็นรอบๆเขียวๆส่วนใหญ่เป็นป่าจากอันนี้แหละดิฉันถึงบอกว่านี่คือต้นทุนของชุมชนนะคะคุณผู้ชม เราขยับเข้าไปดูในชุมชนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะพบว่าป่าจากคือระบบนิเวศที่สำคัญและคนในชุมชนคุณครูในโรงเรียนเขาใช้ต้นทุนตรงนี้เพื่อที่จะสร้างรายได้ เนี่ยนะคะป่าจากที่เห็นในภาพเป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่นั่นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กย้ำอีกทีมีเด็กอยู่แค่50คนเกือบจะถูกยุบแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าต้องมีห้องเรียนแบบนี้เพื่อจะช่วยทำให้การเรียนการสอนมันเดินต่อได้ผ่านคุณครูอาสาคุณครูภูมิปัญญาแต่ทั้งหมดที่ดิฉันเล่ามามันก็ไม่ได้ทิ้งหลักสูตรแกนกลางนะคะเรียนคู่ขนานกันไปเด็กๆได้รายได้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ในห้องเรียนไม่หลุดออกจากระบบการเรียนรู้ด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขยับไปดูโมเดลในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยนะคะเชียงใหม่ เขาตั้งกองทุนขึ้นมาชื่อว่ากองทุน10 บาทมีคนสนใจมีคนมีกำลังก็บริจาคเข้ากองทุนนี้เงิน10 บาท10 บาทที่ทุกท่านบริจาคเข้าไปมันกลายเป็นกองทุนทางการศึกษานะคะมอบให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาแล้วก็ไปมอบให้เด็กเยาวชนกลุ่มเปราะบางกรณีที่น้องบางคนจำเป็นต้องประกอบอาชีพระหว่างเรียนด้วยนี่เป็นรูปแบบการต่อยอดโอกาสทางการศึกษารูปแบบหนึ่งค่ะ
ชั้นม.3 มีฐานะยากจน ไม่เรียนต่อ เขาเลือกทำธุรกิจสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำอุปกรณ์ดอกไม้ไฟ ประกอบตกแต่งปราสาทงานศพแบบล้านนา เขาได้รับทุนจากกองทุนปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ หรือกองทุน 10 บาท ประเภททุนประกอบอาชีพหลังจบการศึกษา
ทำมาตั้งแต่ป.6 แล้วครับ ใจมันชอบครับ <laughs> แล้วก็พอดีครูเปิ้นก็เห็นว่าเราทำแบบนี้แล้วก็มันบ่ค่อยมีงบอย่างเงี้ยครับ ของบ่ครบเปิ้นก็เลยขอทุนนี้ไปครับ ถ้าเปิ้นติดต่อมาปุ๊บเราก็ต้องจัดของทำของที่จะให้เปิ้นจีนะครับ ตามราคา แล้วก็เตรียมของเสร็จถ้าวันถึงเวลาวันที่เปิ้นสั่งเราก็ต้องไปทำติดตั้งที่ป่าช้า และศพมาเราก็ต้องติดตั้งในปราสาทนะครับ แล้วก็เผาเสร็จเราก็เก็บของเราครับ แล้วก็กลับบ้านนะครับ
ที่ผอ.เปิ้นมาคราวแล้วผอ.เปิ้นก็ว่า มันบ่ต้องแต่มันเตอะยายอันนี้หลักของมันแล้วอันนี้คือหลักของมันแล้ว มันจะเอาตัวนี้เป็นหลัก ของมัน ยายก็ว่าอ๋อสุดแล้วแต่
เช่นเดียวกับน้องแอน พันนิกา เด็กสาวจากอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยครอบครัวมีฐานะยากจน เธอจึงยื่นขอสนับสนุนกองทุน 10 บาท ประเภททุนประกอบสัมมาชีพระหว่างเรียน เธอได้ต่อยอดจากความถนัดของเธอ รับวาดภาพคนเหมือนการ์ตูน
พอดีกับตอนนั้นได้ทุนมาพอดีเลยค่ะ ช่วงปิดเทอมก็เลยแบบเริ่มเปิด IG เริ่มทำงานเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ แบบเดือนหนึ่งมีแบบลูกค้ามาค่อนข้างเยอะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงแบบบุกเบิกเลยค่ะ รายได้อาจจะไม่ได้เยอะเป็นแบบเหมือนงานประจำแต่ว่าสามารถแบ่งเบาแบบทางครอบครัวได้บางส่วนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้น้องแอนเรียนอยู่ในระดับปริญญาตรี สาขาศิลปะศึกษา ซึ่งตรงกับความชอบและความถนัดของเธอ เธอบอกว่ากองทุนลักษณะนี้ตอบสนองความต้องการของคนที่มีทักษะในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่
ในกรณีของกองทุน10 บาทเนี่ย เขาบ่ได้กะตายตัวนะว่าละอ่อนจะต้องได้ คนละ 3,000 บาท 2,500 บาทเทอมละ750 800 อย่างนี้นะแต่ เอาตามข้อเท็จจริงและความจำเป็น ของเด็กคิดว่าทุนที่ละอ่อนได้เนี่ยมันพอเพียงใน ขั้นที่จะตอบสนองความจำเป็นเฉพาะหน้าของละอ่อนคนที่ผ่านการพิจารณาแล้ว และเด็กยังคงอยู่แล้วก็พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปในการที่เขาดำเนินกิจกรรมอะไรบางอย่างหลังจากได้ทุนจากกองทุน10 บาทเป็นภารกิจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณท่านที่ได้ร่วมมือกับเรามาทำให้กิจกรรมเรื่องของกองทุน10 บาทมันโด่งดังไปทั่วประเทศก็เป็นหน้าเป็นตาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยและเราก็ยังจะอยากผูกเชื่อมสัมพันธไมตรีอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
นี่เป็นอีกหนึ่งโมเดลสำหรับช่วยเด็ก ไม่เพียงแต่ให้อยู่ในระบบการศึกษา แต่ยังสามารถเป็นทุนต่อยอดให้ถึงอาชีพ
จะเห็นว่า2ตัวอย่างนี้นะคะเป็นเรื่องของชุมชนท้องถิ่นและโรงเรียนที่สร้างการเรียนรู้ที่มากกว่าในห้องเรียนนะคะแต่เราจะทำทั้งหมดนี้ให้มันไม่พิเศษอย่างไรคือวันนี้รูปแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นรูปแบบการเรียนพิเศษจะทำอย่างไรให้ทางเลือกเหล่านี้เป็น new normal หรือความปกติใหม่ทางด้านการศึกษานะคะวันนี้คุยกันกับ2ท่านที่อยู่ในสายกับดิฉันนะคะท่านแรกค่ะคุณครูอดุลนะคะท่านเป็นนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดอบจ.วันนี้สายตรงมาจากโคราชนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะคุณครูวุ้นจิราพรสุดศิลป์เป็นคุณครูอาสานะคะจากโรงเรียนวัดประสิทธารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเริ่มจากครูวุ้นก่อนนะคะห้องเรียนป่าจากเมื่อสักครู่เห็นตัวอย่างไปแล้วครูวุ้นคะเห็นบอกว่าบางทีน้องๆเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยอย่างบางคน500ก็มีถึงตรงนี้เด็กๆได้อะไรจากห้องเรียนป่าจากนอกเหนือจากเงินหลักร้อยที่เขาได้ไปจุนเจือครอบครัวค่ะ
จริงๆรูปแบบการเรียนของเราเนี่ยค่ะเราใช้นำรูปแบบการเรียนแบบบูรณาการวิถีชีวิตเข้าไปอยู่ในระบบโรงเรียนเลยนะคะโดยจะมีช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเรียนเป็นวิชาการทั่วไปโดยที่ให้ครูปกติเขาสอนแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงแบบการเรียนแบบบูรณาการโดยใช้วิถีชีวิตชุมชนที่เขามีเนี่ยค่ะมาบูรณาการที่เราเรียกว่าวิชาป่าจากเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โดยเป็นครูอาสาแล้วก็ป้าๆในชุมชนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เรามีการออกแบบให้เป็นกระบวนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการทำผ้ามัดย้อมตัวอย่างเมื่อกี้นะคะแล้วก็
คือช่วยกันทุกฝ่ายแล้วก็มีครูภูมิปัญญาเป็นหลักในการเรียนรู้ทีนี้พอโจทย์โควิดมาหลายโรงเรียนปรับเป็นออนไลน์มันตอบโจทย์น้องๆที่วัดประสิทธารามไหมคะถ้าเทียบกับห้องเรียนป่าจาก
สำหรับที่นี่นะคะออนไลน์ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เลยค่ะเพราะว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือการเข้าถึงมือถือก็ตามนะคะบางคนก็ยังไม่มีมือถืออย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะเป็นการสอนที่ยากพอสมควรนะคะสำหรับที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
อยากฟังความเห็นของครูอดุลบ้างค่ะในฐานะที่เมื่อสักครู่ได้ชมทั้งห้องเรียนป่าจากแล้วก็กองทุน10 บาทจากเชียงใหม่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งหมดเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในระดับโรงเรียนนะคะครูอดุลคะห้องเรียนป่าจากมีภูมิคุ้มกันทางด้านความรู้พอน้องๆเนี่ยบอกเอาไปปรับใช้กับรูปแบบอื่นๆได้แต่ว่าสำหรับกองทุน10 บาทเป็นภูมิคุ้มกันทางด้านเศรษฐกิจด้วยครูอดุลมองยังไงคะมันจะเอารูปแบบนี้ไปต่อกับโรงเรียนอื่นๆยังไงคะ
ครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับผมมองประเด็นว่า ยุคโควิด-19 เนี่ย เราก็คงจะต้องจัดการเรียนการสอนแบบนี้แหละโดยเฉพาะ ในส่วนของในระบบเนี่ยนะครับซึ่งผมก็อยู่การจัดการเรียนการสอนในระบบอยู่ซึ่งในสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับว่า นักเรียน ที่เรียนรู้เนี่ย มันควรจะเรียนจากหลักสูตรที่กินได้จริงๆเหมือนที่ทั้งสองตัวอย่างที่ทำมาก็คือหมายถึงเป็นสอนเรื่องอาชีพหมายถึงเขาสามารถที่จะนำไปสู่นำความรู้องค์ความรู้เนี่ยไปสู่การปฏิบัติแล้วก็เกิดรายได้จะได้ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวให้กับสังคม
แปลว่าในหลักสูตรขั้นพื้นฐานอาชีพก็สำคัญใช่ไหมคะครูตอนนี้ต้องมองกันใหม่ต้องผนวกเรื่องอาชีพแต่เอาเข้าจริงทำไมหลายโรงเรียนยังทำไม่ได้ครูว่าปัญหาอยู่ที่ไหน
ซึ่ง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยครับ
ค่ะ เชื่อว่าหลายโรงเรียนอยากทำนะครู
สำหรับหลายๆโรงเรียนเนี่ย ครับสำหรับโรงเรียนเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ครับมันอยู่ในระบบเนี่ยบางครั้งการสายการบังคับบัญชาก็มีส่วนสำคัญแต่ผมก็ดีใจที่ว่าผมได้โอนมาอยู่ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งทำให้การจัดการศึกษานี่ค่อนข้างอิสระสักนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในการจัดการ เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงเรียนสังกัดท้องถิ่นนะครับผมมั่นใจนะครับว่าในเรื่องของหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้เลยส่วนจะช้าจะเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับองค์คาพยพของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆเช่นอาจจะเป็นเชิงนโยบายที่เน้นความสำคัญหรือไม่ แต่ก็เป็นที่น่าโชคดีครับว่าในช่วงของการเลือกตั้ง ผู้นำท้องถิ่นในส่วนใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนชุดใหม่แล้วก็มีองค์ความรู้ที่มีวิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะ ก้าวล้ำอยู่พอสมควรแล้วผนวกกับโควิด-19 ทำให้เราต้องปรับตัวอย่างแรงแล้วก็มีหลายแห่งที่นำในเรื่องนี้เข้ามาเป็นนโยบายแล้วเพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยต้องเรียนในสิ่งที่เขาอยากเป็นนะฮะ
ค่ะ อืม
ในสิ่งที่เขาอยากเป็นนั่นก็คือเขาอยากเป็นอะไรในอนาคตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาจะต้อง
ค่ะ
ได้เรียนรู้ในโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ในตรงนี้ครับในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะเราตรวจสอบสถานการณ์เพิ่มมุมมองกันสั้นๆเพียงเท่านี้ด้วยเวลาอันจำกัดแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเห็นโจทย์หนึ่งที่มันแหลมออกมานะคะว่าการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดท้องถิ่นมันมีความยืดหยุ่นมากกว่าโรงเรียนในสังกัดส่วนกลางที่ฉันพูดกันตรงๆก็คือในสังกัดสวทเนี่ยนะคะคุณเจษฎาคุณวิสาคุณหมอคะคือตรงนี้มันต้องคิดกันใหม่ New Normal เรื่องโรคอย่างเดียวมันไม่พอเรื่องการศึกษาด้วยมันต้องสร้าง
อืม ครับ
New Normal ลงลึกในรายละเอียดมากกว่ารูปแบบนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ